สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกี้ที่ช่อง xs channel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะหลังจากที่กี้ได้รับอุบัติเหตุมานะคะ ตอนนี้นะคะขาของกี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แต่คุณหมอนะคะก็ยังห้ามกระโดดห้ามวิ่งนะคะ ห้ามกระโดดแรงๆค่ะเพื่อนๆ แต่กี้นะคะคิดว่าขาของกี้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถกลับมาเดินได้เกือบปกติแล้วค่ะเพื่อนๆ กี้ก็เลยคิดว่าอยากจะไปลองซ้อมขับสกูตเตอร์หน่อยค่ะเผื่อจะได้ไปออกทริปกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยให้ทีมงานนะคะ ไปหาเส้นทางค่ะ ขับสกูตเตอร์นะคะสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลค่ะ ทีมงานของกี้นะคะ ก็จัดหาจัดแจงเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานของกี้นะคะ ก็ได้ชวนพี่อ้วน Dualtronthailand แล้วก็น้องเอ็ Mtitan ไปขับกับเราด้วยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเส้นทางนะคะจะเป็นที่ไหนนะคะ กี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ ทีมงานของกี้นะคะ บอกแค่ว่าถนนดีวิวสวยมีเซเว่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเส้นทางเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ ฮะ กี้ต้องใส่เสื้อเกราะด้วยเหรอคะ แล้วดูสภาพเส้นทางที่พากี้มาสิคะ นี่พากี้มาซ้อมหรือว่าพากี้มาทำอะไรคะ ไหนบอกว่าสภาพเส้นทางจะเป็นวิวดี ถนนสวย มีเซเว่นด้วย เพื่อนๆคะ ดูสภาพเส้นทางที่กี้มาสิคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสภาพเส้นทางวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวกี้ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทุกคนกำลังเตรียมตัวเตรียมรถกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะเอารถไปลองกันค่ะ วันนี้นะคะก็มีรถที่มาร่วมขับด้วยนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า คันด้วยกันค่ะ มีพี่อ้วนนะคะจาก Dualtronthailand นะคะ ทีมงานของกี้นะคะ แล้วก็มีทีมงานของพี่อ้วนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องเอ็มด้วยค่ะ น้องเอ็ Mtitan นะคะ วันนี้ก็มาลองรถกับเราด้วยค่ะ ส่วนเส้นทางที่เราจะมาลองรถกันนะคะ นั่นก็คือทางขึ้นเขาลูกนี้เลยค่ะ เขาที่อยู่ด้านหน้ากี้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขับขึ้นไปชมวิวด้านบนโน้นกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนั่นนะคะกังหันลมที่อยู่บนนู้นนะคะ นั่นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกี้ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตามพี่ๆเขาไม่ทันค่ะ เราเตรียมตัวเตรียมรถกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากน้องเอ็ม Titan นะคะ วันนี้น้องเข้ามากับ TitanZ โฟร์ Pro ค่ะ ตามมาด้วยพี่อ้วน Dualtronthailand ค่ะ วันนี้นะคะมากับ sur-ron มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เพิ่งไปเซ็ตระบบมาใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆนะคะ นั่นก็คือทีมงานสายลุยของกี้ค่ะ วันนี้นะคะพี่เขามากับ TitanZ โฟร์ ค่ะ และคิวต่อไปนะคะก็เป็นกี้ค่ะ วันนี้นะคะกี้มากับ Titan อาร์ เอ็กซ์ ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องเอ็ม Titan มากๆนะคะ ที่สนับสนุนให้รถกี้มาใช้ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ อุปกรณ์ safety สำคัญมากๆค่ะ อย่างน้อยมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบก็ยังดีค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเส้นทางที่ทีมงานของกี้พามาลองรถนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ กับคำที่เขาให้ไว้นะคะ ทางดีวิวสวยมีเซเว่นแต่สงสัยจะโดนหลอกนะคะ เพราะว่าดูเส้นทางแล้วไม่น่าจะมีเซเว่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขึ้นเนินแรกมาได้นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่น่าจะใช่แล้วค่ะ ไม่น่าจะดีกับขาที่กำลังจะหายของกี้เท่าไหร่เลยค่ะ
ไปแค่ไหนได้แค่ไหนไปเลยนะไม่ต้องหยุด ไปได้ไปเลยไม่ต้องหยุดนะ
แต่ เดี๋ยวกี้จะลุยขึ้นไปต่อก่อนนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่มันทางของกี้อยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆคะสงสัยจะไม่ไหวแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงโค้งที่สองนะคะ ก็ต้องจอดแล้วค่ะ จากที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เส้นทางที่กี้ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าทางค่อนข้างขรุขระเลยค่ะ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อขากี้นะคะ ที่กำลังจะหายเลยนะคะ เพราะว่าหมอนะคะ ห้ามวิ่งแล้วก็ห้ามกระโดดแรงๆค่ะ
พามาซ้อมหรือพามาทรมาน เพื่อนๆคะกี้ไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวกี้ขอตัวลงไปรอข้างล่างแทนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศจากทีมงานของกี้ต่อเลยค่ะ
กี้เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อแล้วค่ะ ขึ้นมาในช่วงแรกนะคะ ก็ยังดูโอเคอยู่นะคะ แต่พอเริ่มสูงขึ้นนะคะ เริ่มจะมีหินลอยเยอะขึ้นค่ะ ถนนก็ค่อนข้างขรุขระเลยนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะดีต่อขาที่กำลังจะหายเจ็บของกี้เท่าไหร่ กี้คิดว่านะคะ การที่กี้ไม่ไปต่อนะคะ ก็เป็นการ save ตัวเองค่ะ เป็นความปลอดภัยของตัวกี้เองนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับกี้นะคะ จะได้ขับขี่กันได้สนุกค่ะปลอดภัยวันนี้เก็บแรงไว้ขี่วันต่อไปดีกว่าค่ะ ขากลับลงไปนี้นะคะ เดี๋ยวทีมงานของกี้นะคะ จะลงไปส่งกี้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปสมทบกับพี่ๆน้องๆที่รออยู่นะคะ
เพื่อนๆคะ เอาอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้บอกว่า ให้ เอ่อ พามาซ้อมค่ะ หลังจากที่กี้ไม่ได้ขี่สกูตเตอร์นานใช่ไหมคะ บอกว่าเส้นทางเรียบๆเลยค่ะ มีเซเว่นด้วยนะคะ ชิลๆเลยค่ะ แต่ที่พอมาถึงแล้วนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ สภาพเส้นทางก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ดูเหงื่อกี้ดิคะเพื่อนๆ กี้จะไหวไหม ไหนบอกพากี้มาซ้อมขี่ อันนี้พากี้มาทรมานชัดๆเลย เฮ้ย อย่างนี้กี้ต้องทำยังไงกับทีมงานกี้ดีคะ เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวทีมงานของกี้นะคะ ก็จะขึ้นไปสมทบกับพี่ๆน้องๆที่รออยู่ด้านบนนะคะ ส่วนกี้เองนะคะ เดี๋ยวกี้ขอนั่งพักรออยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ สภาพเส้นทางนะคะ จากจุดที่กี้เลี้ยวกลับนะคะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นนะคะ สภาพเส้นทางมีความวิบาก มีความขรุขระมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตจากแรงสั่นของแฮนด์รถนะคะ ของทีมงานกี้ได้เลยนะคะ เส้นทางนะคะจะเป็นทางขึ้นเขาที่มีร่องน้ำไหลเกือบตลอดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาขับในเส้นทางนี้ต้องระวังกันให้มากค่ะ ถ้าพลาดขึ้นมานิดนึงนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ จากที่กี้เห็นนะคะ ขาขับขึ้นไปนี้นะคะ ด้านขวามือของเราค่ะ เราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเส้นทางนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ถูกกับความสูงนะคะ ก็อาจจะหวาดเสียวหน่อยๆนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานของเราลุยกันต่อเลยค่ะ
ขับต่อกันมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็มาถึงเนินสุดท้ายก่อนที่จะถึงด้านบนเขาค่ะ แค่อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงด้านบนแล้วนะคะ ทีมงานของกี้บอกมาค่ะว่าเนินนี้นะคะ เป็นเนินสุดท้ายแล้วก็เป็นเนินที่ชันมากๆเลยค่ะ และถนนนะคะก็เป็นทรายเป็นฝุ่นแล้วก็เป็นหินลอยซะเยอะเลยนะคะ ต้อง control รถกันให้ดีเลยสำหรับเนินสุดท้ายนี้ค่ะ แต่ก็ขึ้นมาได้ครบทุกคนโดยสวัสดิภาพค่ะหลังจากที่ลุยทางวิบากขึ้นมานะคะ ก็ขึ้นมาถึงด้านบนจนได้ค่ะ น่าเสียดายมากนะคะที่กี้ไม่ได้ไปด้วยนะคะ เอาไว้ค่ะกี้หายนะคะ กี้จะไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยค่ะ เส้นทางด้านบนเขานี้นะคะ กี้เคยมาแล้วค่ะ แต่ว่ากี้ขึ้นมาด้วยรถยนต์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาด้วยเส้นทางที่ทีมงานของกี้พามาในวันนี้นะคะ ครั้งนั้นค่ะ กี้มากับจักรยานคอร์สวิวทียี่สิบค่ะ และด้านบนนี้นะคะ นอกจากจะบรรยากาศดีแล้วนะคะ ก็ยังมีจุดกางเต็นท์นะคะ ริมผาด้วยนะคะ ที่ชื่อว่าศรีสุรีฟาร์มค่ะ เจ้าของนะคะใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ กี้ขอบอกเลยนะคะว่าศรีสุรีฟาร์มนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวแคมป์ไม่ควรพลาดเลยนะคะ จากที่ทีมงานของกี้นะคะ แวะทักทายเจ้าของจุดกางเต็นท์ศรีสุรีฟาร์มแล้วนะคะ ทีมงานของกี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆไปชมวิวกันต่อค่ะ ทีมงานของกี้นะคะ จะพาไปชมวิวที่ผาจุฬาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผาบุคานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์ศรีสุรีฟาร์มเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่ๆน้องๆนะคะ ไปที่จุดชมวิวกันเลยค่ะ ขับจากจุดกางเต็นท์มาได้นิดนึงนะคะ ก็มาถึงจุดชมวิวผาจุฬากันแล้วค่ะ ผาจุฬานี้นะคะเพื่อนๆทีมงานกี้บอกมาค่ะว่าเป็นผาที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยอีกหนึ่งจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่จุดชมวิวกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยอย่างที่ทีมงานบอกไว้หรือเปล่านะคะ ที่จุดชมวิวผาจุฬานี้นะคะ มองออกไปนะคะวิวด้านล่างก็จะเป็นวิวเมืองสระบุรีค่ะ กี้ว่านะคะเพื่อนๆ ถ้าได้มาชมพระอาทิตย์ตกที่จุดชมวิวผาจุฬานี้นะคะ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะ แต่เพื่อนๆก็อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าจะได้มาดูด้วยตาตัวเองค่ะ แวะชมวิวเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปต่อแล้วค่ะ และต่อจากนี้นะคะ เห็นว่าจะไปนับกังหันลมยักษ์กันค่ะว่ามีกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เส้นทางด้านบนนะคะ จะเป็นทางเลียบนะคะ มีบางช่วงที่เป็นทางขรุขระบ้างค่ะ สองข้างทางนะคะ ก็จะเห็นท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้า ไรนาที่เป็นสีเขียวนะคะ ขับเส้นทางนี้นะคะ เราก็จะได้ดื่มด่ำธรรมชาติท่ามกลางทุ่งกังหันลมที่เราเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราไม่ควรจะพลาดเลยค่ะ ขับกันมาได้สักพักหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆเขาก็นับกังหันลมกันจนครบแล้วค่ะ กังหันลมนะคะที่ตั้งอยู่เรียงรายกันอยู่ด้านบนเขานี้นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ต้นค่ะ ดูแล้วนะคะเพื่อนๆ ทุกคนจะสนุกกับการนับกังหันลมมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วก็สนุกไปด้วยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังมองหาสถานที่ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าสนุกๆ แล้วก็มีวิวสวยให้ชมเกือบตลอดเส้นทาง กี้ขอแนะนำที่นี่ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ค่ะ อยู่ที่ตำบลดอนเมือง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ และที่นี่นะคะเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาด้วยเส้นทางที่ทีมงานของกี้พามาก็ได้นะคะ มาทางด้านหน้าได้เลยค่ะ หรือถ้ามาที่นี่ไม่ถูกนะคะ ก็ค้นหาชื่อศรีสุรีย์ฟาร์มบน Google ได้เลยค่ะ ยังไงก็เจอแน่นอนค่ะ สำหรับขาลงเขานี้นะคะ จากที่กี้เห็นนะคะ ดูแล้วน่าจะอันตรายกว่าขาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ถ้า control รถไม่ดีนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เลยค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังกันให้มากเลยนะคะ พอสภาพเส้นทางนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนขาขึ้นมาเลยค่ะ เป็นทางวิบากสุดๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มาขับขี่ในเส้นทางนี้นะคะ แล้วจุดไหนที่เราไม่มั่นใจนะคะ ก็อย่าฝืนกันนะคะ เข็นได้เข็นค่ะเพราะว่าถ้ามาขับขี่กับกี้นะคะ กี้ก็จะเน้นขับขี่สนุกและปลอดภัยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ มั่นใจในฝีมือของตัวเองนะคะ มีหลุมไหนเนินไหนนะคะ กระโดดข้ามได้กระโดดข้ามเลยค่ะ ระยะทางที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เส้นทางวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นค่ะว่าเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขานะคะ เส้นทางขึ้นเขานะคะ ก็ไม่ใช่เส้นทางที่ขึ้นสูงไปอย่างเดียวนะคะ เป็นทางขึ้นเนินสลับฟันปลานะคะ สลับกันไปสลับกันมานะคะ มีอยู่ประมาณ ห้า ทางชันนะคะ มีทางโค้งอยู่ที่ประมาณ ห้า โค้งด้วยกันค่ะ รถทุกคันที่มาในวันนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น sur-ron มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เพิ่งไปเซตระบบมาใหม่นะคะ คุ้มพลังเหลือเฟือเลยค่ะสำหรับสภาพเส้นทางในวันนี้นะคะ ส่วน TitanZ โฟร์ นะคะ คันนี้ก็เกินคาดเลยค่ะ ดูลุยได้มากกว่าที่กี้คิดไว้เยอะเลยนะคะ แต่ที่ไม่เกินกว่าที่คาดไว้นะคะ นั่นก็คือเส้นทางที่ทีมงานพามาในวันนี้ค่ะ ที่บอกกี้ไว้นะคะว่าทางดีวิวสวยมีเซเว่นไหนล่ะคะเซเว่นกี้ไม่เห็นเซเว่นสักร้านเลยค่ะ แบบนี้นะคะหลอกกันชัดๆเลยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ แค่ทุกคนที่มาร่วมขับในวันนี้นะคะ ได้เห็นวิวสวยๆ ได้สนุกกับเส้นทางนะคะ กี้ก็โอเคแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกคนก็กลับลงจากเขาได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยที่มีกี้นะคะ นั่งแกวอยู่คนเดียวค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะรอให้ขาของกี้นะคะ หายดีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวกี้นะคะ จะกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กี้กับทีมงานนะคะ แล้วก็พี่อ้วน Dualtronthailand นะคะ แล้วก็น้องเอ็ม Titan ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสถานที่สวยๆ ขับสนุกๆ ก็แนะนำกี้เข้ามาได้ค่ะ ทักมาชวนกี้ได้นะคะ ทาง Facebook ของกี้ได้เลยค่ะ ข้อมูลการติดต่อของกี้นะคะ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ